สวัสดีทุกคนครับผมขิงจากช่อง Freetime และวันนี้ เสื้อแบ็คพิงด้วย อย่าบอกนะใช่ฮะไม่ต้องบอกหรอกก็รู้อยู่แล้วแหละก็เปิดกล่องเหมือนเดิมรีวิวใช่แต่วันนี้เราซื้ออะไรมารีวิวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกล่องเนี้ยใช่ซื้ออะไรมารีวิวก็ก่อนที่จะไปดูเนี่ย กดไลค์แชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันฟรีมันฟรีดูป่านะฮะมันฟรี มันไม่เสียตังค์ใช่เพราะฉะนั้นกดเถอะฮะไม่เป็นภาระของลูกหลานแน่นอนโอเคเราไปดูกันเลยครับว่าเราซื้ออะไรมารีวิวครับไปปั๊ม นี่ฮะ ไปแกะ ทำไมมันแกะไม่ได้น้องๆทำไมกล่องนี้มันแกะยากจังวะ โอเคทุกคนครับตอนนี้เราได้แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาเปิดกัน1 2 3ป๊บ ฟ้า และสิ่งที่เราสั่งมาก็คือผม ผิดด้าน และสิ่งที่เราสั่งมาก็คือ และสิ่งที่เราสั่งมาก็คือนี่ครับผม ใช่ฮะมันคือยาสีฟัน ยาสีฟันแต่ว่ามันไม่ใช่ยาสีฟันธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวยาสีฟัน Dentiste นะครับจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะจริงๆมันก็มีแค่ยาสีฟัน ใช่ เราไปแกะดูกันเลยดีกว่าครับว่า อันนี้เนี่ย มันมีอะไรบ้างไปลุยจริงๆมันก็มีแค่ยาสีฟันแล้วทำไมต้องมาทำคลิปนี้ด้วยวะแต่ช่างมาเถอะอุตส่าห์ซื้อมาแล้วนะตั้ง1,000 กว่าบาทนะ ทำไปเถอะนะ ไม่มีคลิปลง <laughs> เศร้า นี่เป็นไง โคตรเท่นะฮะกล่องโคตรอลังการนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับใน Shopee กดสั่งไปนะฮะ1,050 บาท 1,050 1050แล้วก็นี่คือไฮไลท์ของเรานะครับผมก็คือ มันคือ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรน่าจะเป็นเหมือนตัวตั้งเขาเรียกว่าอะไร stand นี่ฮะแต่เป็น พี่ลิซ่าแบล็คพิงครับตบมือ นะครับที่ซื้อมาเพราะว่าพี่ลิซ่าแบล็คพิงครับเป็น brand ambassador ของ Dentiste นั่นเองนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาใช่เมื่อไม่กี่วันเฮ้ยนานแล้ววะช่างมันเถอะเอาใหม่เอาใหม่ตัด ที่ซื้อมานะครับเพราะว่าพี่ลิซ่าเป็น brand ambassador ของ Dentiste นะครับก็เลย กดแบบไม่คิดไม่อะไรเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวอันนี้ทีหลังนะครับเราขอไปแกะเจ้าแปรงสีฟันกันก่อนนะครับ โอเคทุกคนครับตอนนี้ครับเราจะมาแกะ unbox กันแล้วนะครับผมไป แกะอย่างระมัดระวังนะจ๊ะโอเคมาเอาจริงแม่ซื้อของจนรู้สึกว่า skill การแกะกล่องนี่เริ่มชำนาญแล้วนะเนี่ยกล่องพรีเมียมมากครับ ไม่พรีเมียมได้ไงกล่องละตั้ง 1,050 บาทนี่ฮะเห็นไหม Limited Edition อย่างเงี้ยโธ่ธรรมดาที่ไหน ฟ้าบโอ้ออกไปก่อน โอ้โหเขาแพ็คมาดีมากครับ ยอด เราจะแกะ อย่างเบามือที่สุดน่าจะได้ใช้จริงๆนะ แปรงสีฟันเนาะคงไม่ซื้อมาเก็บไว้หรอกมั้ง เราซื้อมาเราก็ต้องใช้แปรงสีฟันจริงๆก็ซื้อมาใช้แหละแต่ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะจริงๆอาจจะเก็บไว้ตั้ง 1,050 บาทเราจะซื้อเอา stand ของพี่ลิซ่าอย่างเดียวไม่ได้เราต้องใช้ให้หมดนะครับนี่ ยาสีฟัน Dentiste นะครับจริงๆหลอดนึงก็แพงนะเนี่ยผมลองไป research มาก็หลายร้อยนะครับหลอดนึงเนี่ย นะให้มา2หลอดนะครับ แล้วก็ ข้างในเนี่ยจะมีแปรงสีฟันของ Dentiste มาให้นะครับนี่อันนี้ดูพรีเมียมมากเลยอันนี้ดูแพงมากเลยอะน่าจะหลายร้อยนะครับแล้วก็ แปรงอีก2อันนะครับน่าจะสำหรับเด็กครับเพราะว่าหัวแปรงมันเล็กมากเลยเห็นไหม หัวแปรงมันเล็กมากเลยนะครับ ให้มาสีชมพูกับสีม่วงนะครับผม อีกอันนึงครับผมเป็นเหมือนสำหรับ ออกไปข้างนอกนะครับนี่ เปิดมาก็จะเป็นนี่ยาสีฟันหลอดเล็กนะครับแล้วก็ อีกอันนึงก็คือเป็น อะไรแปรงสีฟันอ่ะ เย้ นึกว่าส้อมของมาม่า โอ้นี่เป็นไงโอ้โหเท่เกินส่วนตัวชอบอันนี้ที่สุดแล้วฮะนี่โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแปรงสีฟันและยาสีฟันที่เราได้การซื้อมานะครับส่วนเราไปดูไฮไลท์ของเราที่ผมคิดว่าทุกคนก็อยากดูครับก็คือ นี่พี่ลิซ่านะครับโอเคไปเราไปดูกันเลยครับผมโอเคทุกคนครับเราจะมาทำการ unbox ตัวนี้กันเลยนะครับไปมาครับแกะครับฟ้า แล้วเราจะหยิบออกมาอ้าวทำไมไม่ออกมา ออกมาสิคะ โอเคได้ละตรงนี้มันถอดได้ไหมเอ่ย น่าจะถอดได้นะแต่ไม่รู้ว่าถอดยังไงเอาเป็นว่าเราจะไม่ไปถอดมันดีกว่าอ๋อนี่ไง อ๋อข้างในเป็นอย่างนี้ครับจริงๆมันก็เป็นฐานแหละแต่ว่าเราจะไม่เอาออกมาดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีละรายละเอียดกันนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นพี่ลิซ่านะครับถือยาสีฟันของ Dentiste นะครับน่าจะเป็นไอตัวที่เราเปิดมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีลายเซ็นด้วยนะครับผมเป็นไงเท่ไหมล่ะโอเคครับทุกคนครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของพี่ลิซ่านะครับที่เป็น ที่ตั้งยืนแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าคุณจะต่อรู้ก็ขึ้นให้หน่อยละกันโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ลิซ่านะครับกับยาสีฟัน Dentiste เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปครับว่ากล่องนี้ได้อะไรบ้างไปครับผม โอเคทุกคนครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับตัวนี้ยาสีฟันกับแปรงสีฟันถามว่าราคา 1,050 คุ้มไหมสำหรับผมคุ้มแน่นอนนะฮะ ใช่เพราะเป็นแบล็คพิงค์จริงๆก็คุ้มแหละจริงๆใครจะมองว่าไม่คุ้มก็แล้วแต่นะครับแต่ชอบไงก็ชอบไงโอเคช่างมันเถอะเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปในวันที่คุณว่างและผมว่างครับเจอกันครับผมทุกคนสวัสดีครับ